นะครับขอบคุณใบน็อกนะครับสำหรับในช่วงของ Sport Tonight ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของชุดแข่งขันนะครับหลายคนก็เฝ้าติดตามครับว่าปีนี้นะครับนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเราที่จะลงทำศึกเนชั่นคัพก็ตามหรือในศึกการแข่งขันเวิลด์ชิงแชมป์โลกนะครับก็ตามครับวันนี้นะครับว่าจะใส่ชุดอะไรและสไตล์ชุดจะเป็นแบบไหนครับเพราะว่าทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มีแบรนด์นะครับซึ่งเป็นที่ ให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องก็คือบริษัทแกรนด์สปอร์ตนะครับที่เป็นคนออกแบบนะครับในเรื่องของ เสื้อผ้านะครับสำหรับนักกีฬาที่จะทำการแข่งขันซึ่งวันนี้ก็ได้มีการเปิดตัวครับทางแกรนด์สปอร์ตได้เปิดตัวชุดวอลเลย์บอลหญิงนะครับทีมชาติไทยปี สองพันยี่สิบห้า แนวคิดนะครับ Unstoppable Fist นะครับศรัทธาที่ไม่อาจหยุดยั้ง
ครับ
โดยแกรนด์สปอร์ตครับได้เปิดตัวชุดแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะครับทีมชาติไทยปี สองพันยี่สิบห้า ภายใต้ครับแนวคิด Unstoppable Fist นะครับศรัทธาที่ไม่อาจหยุดยั้งครับมีลวดลายควัน บนตัวเสื้อครับเป็นสัญลักษณ์แทนความศรัทธาความเชื่อมั่นเนื้อผ้าไมโครนะครับไลท์รีไซเคิลนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ใช่
ซึ่งเรื่องนี้คุณทิติว่าไงคุณทิติ
โอ้โหสวยมากเลยชุด ดูดูชุดก่อน
อ่า
คุณนิติก็บอกว่าคุณนิติเนี่ยเป็นรองประธานอำนวยการบริษัทในเครือแกรนด์สปอร์ตแล้วก็บอกว่าแกรนด์สปอร์ตเนี่ยเปิดตัวชุดแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีนี้ภายใต้แนวความคิด Unstoppable Fight นะครับศรัทธาที่ไม่อาจหยุดยั้ง ซึ่งมีที่มามีแรงบันดาลใจในการออกแบบชุดแข่งขันวอลเลย์บอลปีนี้ก็คือในเรื่องของศรัทธาหรือว่า Unstoppable ซึ่งสิ่งที่นำมาเป็นสัญลักษณ์แทนความศรัทธานั่นคือควัน
ครับ
ที่ลอยขึ้นอย่างทรงพลังและก็หล่อหลอมพวกเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวเปรียบเสมือนกับแรงศรัทธาที่ผลักดันให้ทีมก้าว ข้ามทุกอุปสรรคบนสนามทุกการแข่งขันให้โลกได้เห็นว่าเมื่อศรัทธายังอยู่ใครก็หยุดเราไม่ได้
อืมนะครับซึ่งคุณทิตินะครับก็ยังบอกนะครับว่า ด้านการออกแบบลวดลายของควันเนี่ยนะครับมีการจัดวางครับให้อยู่ในตำแหน่งที่ดูแล้วเหมาะสม
ครับ
ที่กำลังลอยขึ้นด้านข้างลำตัวครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังใช้เทคนิคครับไล่เฉดสีสลับสองเฉด เพิ่มความสวยงามครับแต่ดูแข็งแกร่งและดูดันบนหน้าอกเสื้อครับด้านขวามีโลโก้แกรนด์สปอร์ตส่วนด้านหน้าอกด้านซ้ายครับเป็นธงชาติไทยครับเป็น สาม ดี นะครับ โดยทางเป็น glitter นะครับมีความชัดนะครับคมชัดมีเงางามมีผิวสัมผัสที่สวยงามและทนทาน ทรงเสื้อแข่งขันของผู้หญิงครับจะกระชับเข้ารูปนะครับเสริมผ้านะครับตามตะข่ายครับด้านข้างคอเสื้อเป็น V-neck นะครับทอแบบใหม่เนื้อผ้าครับเป็นไมโครไลท์รีไซเคิลนะครับผลิตจากเส้นใยขวดพลาสติกรีไซเคิลอัตราส่วนหกขวดต่อเสื้อหนึ่งตัวเป็นการลดขยะนะครับและเป็น
ดีมากครับ
มิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ
มีทาง แอนตี้แบคทีเรียนะครับลดการเกิดกลิ่นอับชื้นนะครับส่วนเสื้อสีเสื้อครับจะมีทั้งหมดสี่เสื้อนะครับมีสี่สีด้วยกันนะครับเป็นตามอัตลักษณ์ของทาง
ธงชาติไทย
แกรนด์สปอร์ตที่จัดไว้ให้นะครับตลอดก็คือสีน้ำเงินสีแดงสีขาวและสีดำ
ใช่ ครับเขาบอกว่านอกจากชุดแข่งแล้วเนี่ยก็ยังมีทางแกรนด์สปอร์ตเนี่ยก็ยังตัดเป็นชุดวอร์มเสื้อลำลองแบบ oversize ด้วยเป็นเสื้อแฟนคลับชายและหญิงรวมถึง กลุ่มสุ่มนะครับที่เราตั้งใจทำมาเพื่อสีสันของ นักกีฬาวอลเลย์บอลด้วยก็หรือว่าผู้ที่สนใจวอลเลย์บอลทั่วๆไปจึงอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีแรงศรัทธาแล้วก็ช่วยกันเชียร์พิมพ์คอมเมนต์เข้าไปในกลุ่มกำลังนักกีฬาได้ทุกช่องทาง ขณะที่ทางด้านของโค้ชออสกิติพลรัชตะเกรียงไกรก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันบอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้กลับมารับใช้ชาติในการทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนอีกครั้งก็คือเฮดโค้ชสำหรับการฝึกซ้อมของนักกีฬาต้องมีการพัฒนาทั้งสี่ด้านไม่ว่าจะเป็นคุณภาพด้านร่างกายต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากมีความแข็งแรงมีความเร็วมีพละกำลังแล้วก็ความทนทาน สอง คุณภาพทางด้านจิตใจสามารถจัดการกับความเครียดความกดดันแล้วก็ความวิตกกังวลได้ สาม เป็นคุณภาพทางด้านเทคนิคซึ่งทุกคนจำเป็นจะต้องฝึกซ้อมเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวอลเลย์บอลและสุดท้ายข้อที่สี่คือคุณภาพทางด้านแท็กติกการที่จะเอาชนะคู่แข่งขันได้จะต้องทำยังไงเล่นระบบทีมของตนเองด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจและก็ความทุ่มเทของทุกคนเพื่อที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต
อ่ะนะครับก็อย่างไรก็ตามครับก็ต้องบอกว่าเสื้อสวยๆของทางแกรนด์สปอร์ตก็มีการเปิดตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับการสัมภาษณ์ครับของทั้งโค้ชออสนักกีฬาแล้วก็คุณทิติผู้สูงครับ
ใช่
เป็นความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้กลับมาได้รับใช้ชาติในส่วนของการทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ
ซ้อมกับอาจารย์ออสเป็นอะไรที่หนักมากๆพูดเลยว่าหนักมากๆชี้แนะทุกอย่างนู่นดีนู่นไม่ดีแล้วอยู่กับเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะเตยรู้สึกว่าเตยมีสมาธิกับตัวเองมากขึ้นเหมือนเขาจะคอยให้เราโฟกัสกับตัวเองมากยิ่งขึ้น
ในส่วนของการฝึกซ้อมในรอบสี่ปีเนี่ยนะครับทุกคนจำเป็นที่จะต้องพัฒนาคุณภาพทั้งสี่ด้านคือทั้งร่างกาย เราต้องมีร่างกายที่อยู่ในระดับที่ดีมากๆซึ่งก็คงจะต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนักในทุกๆด้านความแข็งแรงความเร็วพละกำลังความทนทานในส่วนที่สองคือคุณภาพทางจิตใจ นักกีฬาทุกคนก็ต้องฝึกฝนอย่างเข้มข้นมีความสามารถในการจัดการกับความเครียดความกดดันความวิตกกังวลได้ส่วนที่สามก็คือคุณภาพทางด้านเทคนิคซึ่งทุกคนก็จำเป็นที่จะต้องฝึกซ้อมเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวอลเลย์บอลในส่วนที่สี่ก็คือคุณภาพทางด้านแท็กติกการที่จะเอาชนะคู่แข่งขันจะทำยังไงเล่นยังไงไม่ให้แพ้คู่แข่งขันเล่นยังไงจะเอาชนะคู่แข่งขันการเล่นระบบเป็นทีมทีมเวิร์กทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นอย่างหนัก
โค้ชออสเขาก็แบบ มีความตั้งใจที่จะไปใช้ชีวิตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอการกลับมาครั้งเนี้ยมันเหมือนแบบเซอร์ไพรส์กับทุกคนมาก ทั้งตัวนักกีฬาเองแล้วก็ตัวแฟนๆเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสได้ฝึกซ้อมกับอาจารย์ออสแล้วก็มีโอกาสเป็นหนึ่งใน สามสิบ คนที่มีโอกาสติดเข้าไปเก็บตัวฝึกซ้อมและได้พัฒนาตัวเอง
เคยได้ซ้อมกับอาจารย์ออสตั้งแต่สมัยตอนเราเป็นเด็กค่ะ ก็เชื่อว่าอาจารย์ออสจะกลับเข้ามา พัฒนาเราให้ มีศักยภาพมากขึ้น แล้วก็มาฟื้นฟูทีมเราจากที่แข็งแกร่งอยู่แล้วให้แข็งแกร่งกว่าเดิมค่ะ
คำว่าศรัทธาเนี่ยจริงๆ ถ้าจะมองมันก็จะเหมือนเป็นนามธรรมนะอาจจะจับต้องไม่ได้เพราะนั้นแต่สิ่งที่ที่เราสามารถทำให้พวกเราทุกคนมาหลอมรวมกันได้เนี่ยก็เลยต้องหาสัญลักษณ์เราสามารถสัมผัสได้คือเอาเรื่องของควัน ก็เลยคิดว่าเอาเอาตัวควันตัวนี้มาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเราได้มองเห็นได้สัมผัสลวดลายเนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกคือเราเรื่องของควันเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ต้องมีการจัดวางว่าให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ดูแล้วเหมาะสม ไม่ได้ดูเยอะเกินไป ไม่ได้ดูน้อยเกินไปนะครับส่วนเรื่องสีเนี่ยปกติเราจะมีสี่สีประจำซึ่งเป็นสี่สีที่แฟนคลับชอบมากก็คือน้ำเงินแดงขาวแล้วก็สีดำ
ชุดที่ใส่นะคะในตามคอนเซปต์เลยค่ะ ในเรื่องของความศรัทธาแล้วก็ความเชื่อมั่นนะคะ ก็ใส่แล้วรู้สึกมีพลังที่จะต่อสู้ในการเล่นกีฬาค่ะเอ่อส่วนตัวบีมนะคะชอบตรงคอคอเสื้อค่ะ ที่มันเป็นคอวีแล้วก็เอ่อมันจะมี detail ตรงปกทำให้เราดูมีสง่าราศีขึ้นค่ะ
ชอบหลักๆก็น่าจะเป็นสีนี้สีนี้สีที่ใส่มาใช่ใช่สีสีใส่มาเลยส่วนนี้ใช่มันแบบมันมี พลังงานคอยที่จะหมุนในรอบตัวของเราเพื่อที่เราจะส่งความศรัทธาทุกอย่างกระจายความศรัทธาไปให้ คนรอบข้างอะไรเงี้ยเตยจะรู้สึกว่ามันมันดีมากๆเลยค่ะ
พอมันมีลวดลายด้านข้างอย่างเงี้ยมันก็ใส่แล้วมันก็จะช่วยเรื่องหุ่นของเราแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะมันทะมัดทะแมงมากขึ้นค่ะ
ตอนแรกเห็นด้านนี้ฝั่งนี้เนาะฝั่งด้านควันเหรอเราก็โอ้สวยสวยมากค่ะก็เป็นอย่างที่ตรงคอนเซปต์เนาะก็ความเชื่อมั่นความศรัทธาในวอลเลย์บอลนะคะ
ก็หนูก็ชอบลายที่เพิ่มมาใหม่นะคะ ก็มันเป็นลายของควันที่มันทำให้เรามีอิสระสำหรับหนูหนูชอบสีที่หนูใส่อยู่ค่ะ มันใส่แล้วมันดูทำให้เราดูสว่างขึ้นค่ะ
ในปีนี้ก็คือในการแข่งขัน วี เอ็น แอล แล้วก็ชิงแชมป์โลกค่ะบีมก็เอ่อจะพยายามทำหน้าที่ของบีมให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ทำผลงานให้ดีที่สุดค่ะ
ปีนี้เราอยากจะชนะสนามละสองทีมขึ้นไป ใน วี เอ็น แอล ปีนี้นะคะ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็คือเหมือนมันเป็นกำไรของเราและเชื่อว่าทุกคนจะทำมันออกมาได้ดีมากๆค่ะปีนี้
ปีนี้นะคะ แมตช์แข่งของเราเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ เราก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วก็ฝึกซ้อมให้หนักค่ะ เพื่อรับมือกับทุกๆอุปสรรคที่จะเข้ามาหาเรา
วี เอ็น แอล ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ ก็ต้นเดือนหน้า ถึงแม้พวกเราจะมีอุปสรรคทางด้านร่างกายนะคะ ก็ส่วนสูงเนาะ ก็เชื่อว่าพวกเรา มดคันไฟใจเกินร้อยอยู่แล้วค่ะ
ถ้าเห็นน้องๆนักกีฬาทุกคนมีความตั้งใจที่จะพัฒนาฝึกซ้อมแล้วก็ไปแข่งขันเนี่ยผลแพ้ชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องสุดท้าย อันนี้คือสิ่งที่แกรนด์สปอร์ตอยากสนับสนุนเป็นอย่างมากครับ
ก็เชื่อว่า ความมุ่งมั่นความตั้งใจและความทุ่มเทของทุกคนเนี่ยจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตครับ
เนี่ยวันนี้ก็ต้องขอบคุณแกรนด์สปอร์ตก่อนเลยที่ทำให้มาร่วมงานกับน้องๆอ่ะรู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกโชคดีที่สุดเลยอันเนี้ยพี่จูดี้แบบนั่งนึกตัวเองนั่งถามตัวเองว่านี่เราจะต้องโชคดีแค่ไหนถึงได้มายืนตรงเนี้ยมาเป็นตัวแทนเชียร์แทนแฟนๆคนไทยทั้งประเทศอย่างเงี้ยครับ
เราอยู่ในจุดที่บางทีกลายเป็นเพื่อนกลายเป็นพี่เป็นน้องกันในเรื่องส่วนตัวอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราก็เห็นถึงความพยายามความตั้งใจเราก็จะเห็นว่าแบบว่าเฮ้ยเขาผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแล้ววอลเลย์บอลมันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยมาถึงแล้วจับบอลแล้วว่าเอ้ยซ้อมแข่งอะไรอย่างเงี้ยมันมันกลายเป็นเหมือนแบบอีกหนึ่ง part ชีวิตของเขาไปแล้วแล้วก็คนอาจจะมองว่าโอ๊ยก็เป็นนักกีฬา ชีวิตวัยรุ่นทุกอย่างที่มันหายไปมาเสียสละเพื่อที่อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปเราไม่เคยไม่สนุกเลยทุกครั้งที่เราเชียร์มันไม่ใช่แค่สนุกอะมันแทบเป็นบ้า <laughs> เออมันมันไม่เคยสัมผัสแบบการเชียร์กีฬาที่แบบว่าเฮ้ยมันสะใจแล้วมันสนุกอย่างนี้มาก่อน
ฝากติดตามชมและเชียร์และเป็นกำลังใจให้เราในทุกๆอีเวนต์ทุกแมตช์นักกีฬาของเราทุกคนเต็มที่นะโค้ชทุกคนเต็มที่ผู้บริหารสมาคมของเราทุกคนเต็มที่กับทีมชาติไทยครับ
ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะในทุกๆการแข่งขันเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้เชียร์และเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานพวกเราไปตลอดเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะอย่าลืมติดตามเชียร์แล้วก็ปีนี้เราก็มีการแข่งขันหลายแมตช์ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ
โดยเชื่อว่าทุกคนก็ศรัทธาในกีฬาวอลเลย์บอลเหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะปีนี้ก็มีแมตช์แข่งเยอะมากๆเลยส่งมาให้กันเยอะเลยค่ะ
ก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะที่ยังศรัทธาและก็ยังไม่ทิ้งพวกเราไปไหนค่ะก็อยากจะให้ support พวกเราต่อไปและก็เดินต่อไปด้วยกันนะคะ
รักอะรักอยู่แล้วเชียร์เชียร์อยู่แล้วแต่พี่จูดี้ฝากถึงแฟนๆทุกคนเนาะเชียร์น้องแบบแบบสร้างสรรค์เนาะก็ฝากกำลังใจให้นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโดยเฉพาะปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า
อยากให้ทุกคนฝากกำลังใจด้วยนะสำหรับใครที่เชียร์อยู่ทางบ้านเราก็จะรู้อยู่ละด้วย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 ว่าอ๋อวอลเลย์บอลเนี่ยเป็นอะไรที่คนต้องดูแน่นอนสิ่งที่น้องๆต้องการก็น่าจะเป็นแรงเชียร์แล้วก็ความรักจากจากจากแฟนวอลเลย์บอลนะ
ก็สี่แมตช์หลักนี้อยากให้พวกเราทุกคนมีแรงศรัทธานะครับแล้วก็ช่วยกันเชียร์พิมพ์คอมเมนต์เข้าไปให้กำลังใจนักกีฬาได้ทุกๆช่องทางเลยครับก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับ
นะครับก็เชื่อว่าศรัทธาจะเกิดขึ้นครับกับชุดนะครับดีๆสวยๆครับของทางแกรนด์สปอร์ตแล้วก็ บรรดาแฟนๆนะครับก็สามารถที่จะไป ดูชุดหรือซื้อชุดนะครับเพื่อเข้าไปร่วมเชียร์เนี่ยนะครับอย่างที่คุณทิติพุชชุมบอกนะครับว่ามันมีสีสีด้วยกันนะครับก็คือสีน้ำเงินสีดำสีขาวสีแดงไซส์เนี่ยมีตั้งแต่ไซส์
ใช่
S จนไปถึงใหญ่สุดก็คือ สาม เอ็กซ์ แอล
โอ้ยสวยทุกตัว
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญราคานี่ถือว่าไม่แพงนะครับราคาแค่ตัวละ เจ็ดพัน เออไม่ใช่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เฮ้ย
บาท
จับต้องได้
นะครับแล้วก็พร้อมจำหน่ายกันที่ร้านแกรนด์สปอร์ตช็อปนะครับสาขามีที่หัวหมาก
ครับ อืม
รามคำแหงปทุมวัน
ใช่ ใช่
นวมินทร์ครับแล้วก็ตามมาร์เก็ตวิลเลจครับที่สุวรรณภูมิแล้วก็สปอร์ตมอลล์ครับที่เดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์โคราชแล้วก็ซูเปอร์สปอร์ตที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นโรบินสันชั้นหนึ่งครับแล้วก็ฝั่งเซ็นทรัลชั้นหนึ่งร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนะครับของแกรนด์สปอร์ตทั่วประเทศนะครับก็แฟนๆจับจองกันได้แล้วนะครับสำหรับเสื้อสวยๆครับที่ออกมาเป็นคอลเลกชันนะครับที่ทางแกรนด์สปอร์ตนั้นมุ่งมั่นนะครับที่จะทำมาเพื่อศรัทธาที่ไม่อาจหยุดยั้งได้นั่นเองครับ
ครับ อุ้ยสวยอ่ะชุดดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วก็จะใส่ครั้งแรกในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกวันที่
อ่ะ
ยี่สิบสี่ มิถุนายนแล้วก็ไปจบวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จีนได้เห็นแน่ครับชุดสวยๆอย่างนี้
นะครับก็นี่คือช่วงแรกของทาง Sport Tonight ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองครับไปดูนะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับของความสำเร็จของทางสเปอร์ครับหลังจากที่คว้าแชมป์ยูโรปาลีกนั่นเองครับ